สวัสดีครับ CHAIKLANGธนกิจครับ ก็จุดเริ่มต้นของเพลงลูกคนกลางนะครับ เกิดจากที่โปรดิวเซอร์เสนอคอนเซปต์มา แล้วก็ค่ายอยากให้ผม represent ความเป็นตัวเอง แล้วก็ เลยได้คำว่าลูกคนกลางออกมาเล่นเป็นเพลงนี้ครับ มันเป็นครั้งแรกที่ผมต้องทำโปรเจกต์เดี่ยว แล้วก็ ต้อง นั่ง work กับเพลงคนเดียวอะไรประมาณนี้ เพราะว่าก่อนหน้านี้ เราอาจจะมีพี่ๆมาช่วย ในเรื่องของการร้องเพลงหรือแบบเรื่องของการช่วยเต้นอะไรประมาณนี้ครับ แต่ พอมันกลายมาเป็นโปรเจกต์เดี่ยวแล้วก็คือ เราก็ต้อง work กับมันเยอะๆ อยากให้มันเป็นเพลงที่ทำให้ทุกคนรู้จักตัวผมมากขึ้น แล้วก็ เป็นก้าวแรกที่ มั่นใจในฐานะศิลปินเดี่ยวครับ พูดได้ใช่ไหม ก็มันจะเป็น ทุกคนอาจจะเห็นมือที่เคาะประตู ในตอนสุดท้ายของ MV ก็ ไม่พูดแหละ ผมไม่พูดแหละ <laughs> อยากให้ทุกคนรอติดตามนะครับ อู้
อยากเกิดเป็นลูกคนกลางใจกำลังคน รักใครสักคนที่ได้
น่าจะคนนี้แหละ
เมื่อไหร่จะมีแฟนละหนู เมื่อไหร่จะมีแฟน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 
ลูกใครหว่า ลูกไหน อภัพรักขั้นเบา ไม่ก็ลูกคนเดียว อาจจะเป็นท่อนฮุกครับ แบบ อยากจะมีวาสนาอยากให้เธอช่วยเป็นแฟนหน่อย หรือไม่ก็ ท่อนสุดท้ายที่แบบ เป็นแฟนให้ได้ไหมครับ อะไรประมาณนี้ สนุกครับ แบบทุกคนช่วยกันนั่งทำงานกันอย่างเต็มที่ แล้วก็แบบ พยายามทำให้ MV มันออกมาดีที่สุดครับ ก็ด้วยความที่ผมเป็นลูกคนกลาง ก็อยากจะ present ด้วยการที่แบบเราทั้งเป็นผู้ที่แบบให้ความรัก แล้วก็เป็นผู้ที่แบบ อยากได้ความรักเหมือนกันในเวลาเดียวกันอะไรอย่างนี้ มันเลยทำให้แบบเรามองได้หลายมุมด้วยความที่เป็นลูกคนกลาง แล้วก็ เป็นทั้ง พี่แล้วก็เป็นทั้งน้องในเวลาเดียวกัน ก็เลยรู้สึกว่า MV นี้มันอาจจะทำอะไรได้หลายอย่างครับ ผมชอบซีนที่แบบเราเป็น baby แล้วกันอ่ะโดนพันผ้า <laughs> แล้วก็โดนพี่โบ๊ทล็อกคออย่างเงี้ย ใช่ผมรู้สึกว่ามันเป็นซีนที่แบบมันอบอุ่นแล้วก็แบบว่า ได้เห็นภาพทางครอบครัว มันยากครับเพราะว่า มันเป็นครั้งแรกที่แบบผมทำโปรเจกต์เดี่ยวแล้วก็ ผมต้องเขาเรียกอะไรนะโฮทาง MV ให้แบบมันอยู่ ด้วย energy นั้นก็เลยทำให้แบบมันท้าทายแต่ก็ยังดีครับที่มีแบบพี่ๆมาช่วยกัน แบ่งเบาภาระ อย่างพี่โบ๊ทก็จะเล่นเป็นพี่ชายผมแล้วก็พี่โอ๊ตก็จะเป็น ขวัญใจพี่โบ๊ทอะไรอย่างนี้ ส่วนผมไม่มีใครนะ
ชายกลางแม่บอกให้ไปเลือกชุดได้แล้ว
ซีนนี้เล่นเราซะชุ่ม ชุ่มฉ่ำ กระดาษทิชชู่หมดเป็นแพ็ค
อมยิ้มนิดหน่อย เออ คิว
เป็นไงบ้างครับ
เหลือแค่เราแล้วสินะ ครับก็ฝากทุกคนติดตามผลงาน MV เพลงลูกคนกลางได้ที่ ช่อง YouTube MFlow Music ครับแล้วก็สำหรับช่องทางการติดตามส่วนตัวของผมก็คือ klang._ ทุกแพลตฟอร์มเลยนะครับ ส่วนข่าวสารเรื่องงานแล้วก็ผลงานเพลงสามารถรับชมแล้วก็ติดตามได้ที่ MFlow Music แล้วก็ MFlow Entertainment ทุกแพลตฟอร์มครับฝากทุกคนด้วยนะครับ บ๊ายบาย